Pride Clinic ใช้ระบบการดูแลแบบแพทย์ประจำตัว ก็คือ Primary Care Physician นะครับทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยบนหลักการ 4C นะครับ C ที่ 1 ก็คือ First Contact Care เราเป็นด่านแรกที่ผู้ป่วยจะพบเจอไม่ว่าจะทุกปัญหา หรือว่าทุกมิติในเรื่องของความหลากหลายทางเพศ C ที่ 2 ในเรื่องของ Continuity of Care เราทำหน้าที่ในการดูแลต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมิติทางการดูแลรักษา มิติทางข้อมูล รวมถึงมิติทางความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยและครอบครัว C ที่ 3 ในเรื่องของ Comprehensive Care เราให้การดูแลทั้งในเรื่องของการดูแลรักษา การป้องกันโรค การสร้างเสริมสุขภาพ รวมถึงการฟื้นฟูสุขภาพทั้งกายและใจ และ C สุดท้าย เรื่องของ Coordination of Care เราทำหน้าที่ในการประสานการดูแลผู้ป่วยร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพอื่น ทั้งแพทย์เฉพาะทาง เภสัชกร นักกายภาพบำบัด และนักโภชนาการครับ
ความสำคัญของการให้ฮอร์โมนนะครับตอบง่ายๆเลยก็คือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเกิดมา มีตัวตนเพศข้างในเนี่ยไม่ตรงกับร่างกายของเรา การรักษาก็ง่ายๆเลยครับก็คือใส่ฮอร์โมนเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นในรูปแบบที่ตรงกับเพศที่เราเป็นจริงๆครับทำไมให้ฮอร์โมนต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าการรักษาหรือการให้ยาทุกอย่างเนี่ยมันมีผลดีก็จริงแต่แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือผลข้างเคียง การให้ฮอร์โมนเนี่ยครับมันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันถ้าเกิดใช้ในขณะที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเข้ามาปรึกษาเราเราจะได้มีการรักษาเพื่อการเปลี่ยนเพศที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยครับ
การศัลยกรรมที่ Pride Clinic นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แล้วก็ในกลุ่ม LGBTQ ทุกกลุ่มเลยครับ ในการผ่าตัดของ Pride Clinic เองนะครับ ก็จริงๆ แล้วเนี่ยเราแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ อันที่ 1 ก็คือ Top Surgery ก็คือปรับแต่งรูปทรงของหน้าอก ในกลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มของ Bottom Surgery นะครับ Bottom Surgery คือปรับแต่งอวัยวะเพศ ในกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นที่เกี่ยวกับการผ่าตัดในส่วนของใบหน้า จริงๆ แล้วการผ่าตัดเนี่ยฟังดูเหมือนมีหลายอย่าง แล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเรายึดตามความต้องการของผู้มารับบริการให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น tailor made surgery นะครับ ก็คือให้เป็น the best version of you ครับ
สำหรับการให้บริการทางวิสัญญีที่ดีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยคือ safety for all โดยเฉพาะผู้ป่วย DNA ของบำรุงราษฎร์ต่อเนื่องทุกรุ่นต่อเนื่องกันมา บอกว่าเราจะไม่ประนีประนอมกับเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยและโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มาผ่าตัดสำหรับ pain management นะครับมีความสำคัญกับ Pride Clinic ก็เพราะว่าปัญหาเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องของความปวดเฉียบพลันจากการผ่าตัดนะครับซึ่งถ้าเราดูแลความปวดเฉียบพลันได้ไม่ดีพอเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นความปวดเรื้อรัง ซึ่งจะต่อเนื่องไปถึงผู้ป่วยทั้งเรื่องของความปวด เรื่องของการนอนหลับ เรื่องของอารมณ์ในอนาคต
ผมว่าในสมัยในยุคปัจจุบันนะครับทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับก็เข้ามาปรึกษาที่ Pride Clinic เลยนะครับ Be the best version of yourself ครับ